ทายาท สรพงษ์ชาตรีโผล่คอมเมนต์ บิ๊กเอ็ม หลังรู้ข่าวโดนสั่งปลดฟ้าผ่า เรียกได้ว่าทำเอาช็อกวงการเมื่อช่องเจ็ดสีนั้นได้โพสต์ประกาศปลดฟ้าผ่านักแสดงดัง บิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ โดย เฟซบุ๊ก ซี เอส เจ็ด เอส ดี ได้โพสต์ระบุข้อความว่าช่อง เจ็ด เอส ดี ขอแจ้งยุติสัญญานักแสดงในสังกัด ซี เอส เจ็ด เอส ดี วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง เจ็ด เอส ดี ของคุณกฤตฤทธิ์บุตรพรหมสถานี ขอแจ้งว่าได้ใช้สิทธิยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของคุณกฤตฤทธิ์บุตรพรหม โดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ในขณะที่ บิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ พระเอกดังได้เผยภาพยุติสัญญาของช่องเจ็ดและระบุข้อความว่าตลอดเวลา เก้า ปีที่ผ่านมาคือช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดในชีวิตผม ขอบคุณสำหรับทุกโอกาสครับ ท่ามกลางกำลังใจของเหล่าคนในวงการบันเทิงและชาวเน็ตอย่างมากมาย ต้องบอกว่าล่าสุดขวัญพิมพ์อัปสรหรือทายาท สรพงษ์ชาตรีโผล่คอมเมนต์ บิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ หลังรู้ข่าวโดนสั่งปลดฟ้าผ่า โดยงานนี้ขวัญพิมพ์อัปสรก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจว่า เก้า ปีแล้วเหรอเร็วจัง พี่ยังจำวันแรกที่เจอบิ๊กเอ็มได้อยู่เลย รักและเป็นกำลังใจให้อธิคมของพี่เสมอนะ